สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาวันเสาร์อย่างนี้เรามาเล่นเกม สบายๆกันหน่อยครับ ผมเลือกเกม X-Runner มานะครับ นี่เพิ่งมาเริ่มทดสอบพร้อมกันเลยนะครับ การบังคับเป็นการโยกหน้าจอซ้ายขวานี่ นี่ครับเราก็เอียงหน้าจอไปเงี้ยครับ ตัวละครก็จะเอียงไป ออกแนวเหมือนล็อกแมนกันนะเนี่ย นี่เป็นการปุ่มกระโดด1 2โอเคครับผมโอ้โห ลอยๆไปเลยฮะ <laughs> อันนี้เราเริ่มแล้วใช่ไหมฮะ สำหรับใครที่สายเกมวิ่งน่าจะชอบนะมาแล้วครับ quest สาย runner น่าจะชอบนะอ๋อ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะไปได้ถึงไหนฮะอ๋อนี่มีคะแนนนะครับคะแนนอยู่ด้านซ้ายนะฮะ กระโดดไปก่อนครับ ก็เป็นเล่นแค่ตอนนี้ก็เป็นการ เอียงหน้าจอนะครับโอ้โหมี new high score ครับกระโดดไปฮะ ภาพสวยดีครับมันเหมือนวิ่งอยู่บน จักรวาลไหนสักแห่งหนึ่งนะ <laughs> วิ่งเข้าไปสู่โลกนะฮะ ก็เช่นเคยนะครับใครที่อยากเล่นเกม คลายเครียดฆ่าเวลาอย่างนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะฮะสองชั้นน่าจะกระโดดไม่ขึ้นนะฮะ ก็ลองมาโหลดเล่นกันดูไฟล์ไม่ใหญ่นะฮะเกม เล่นได้เล่นง่ายไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ โอ้โหเข้าอุโมงค์นะฮะเฮ้ย ก็เมื่อกี้แท่งสองชั้นน่าจะกระโดดข้ามไม่ได้นะครับ อ๋อ เริ่มมีแม่เหล็กดูดนะครับ อารมณ์เหมือน Subway นะฮะ Subway Surfers นะครับโอ้โหแต่ก่อน ผมมาเล่นไว้ตั้งแต่เขายังไม่ฮิตนะฮะ แบบเล่นไว้ตั้งแต่แรกๆเลยฮะแล้วก็ไม่ได้เล่น <laughs> เสียดายมากเลย โอเคนะฮะล่วงมาแล้วก็สนุกดีนะครับว่าเป็นเกมวิ่งที่แบบชิลๆแล้วเล่นชิลๆเล่นฆ่าเวลาแก้เบื่อนะฮะอีกสักตานึงแล้วกันนะฮะ มันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ จะมีภารกิจให้ทำอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ อ๋อแล้ววันนั้นผมมาดูคน cast ผู้หญิงอ่ะเขา cast ใน เขาเรียกว่าอะไร stream นะเกมใน Facebook เล่นโคตรเก่งเลยอ่ะ เหมือนว่าของเขาเยอะมากนะครับแล้วเขาแบบโอ้โหเขาเล่นแล้วเขาเล่นไปแล้วเขาคุยกับคนดูไปได้ครับแบบ เก่งจังเลย เราก็เลยมาเล่นบ้างฮะโอเคครับยังไงก็ ช่วงนี้ก็เปิดหน้าเปิดตากันหน่อยครับว่ามันไม่บังมากผมก็จะเปิดหน้าไว้แล้วกันนะครับจะ เห็นหน้าค่าตากันนะฮะเห็น action ในการเล่นนะฮะ ถ้าเกมไหนที่มันแบบ ต้องใช้หน้าจอเยอะๆผมก็จะปิดหน้านะครับ ผมต้องใช้พื้นที่หน้าจอเยอะๆอะไรเงี้ย โอเคครับเข้าอุโมงค์กันอีกครั้งหนึ่ง ของเจ้าของ Subway Surf มันจะใช้การแตะหน้าจอใช่ไหมครับโอ้โหแต่นี้ถ้ากระโดดอะไรตัวละครสวยดีฮะ อารมณ์เหมือนเล่นอะไรนะสเก็ตโรลเลอร์เบดนะฮะเหมือนโรลเลอร์เบดเลยฮะ เฮ้ยสวยภาพสวยภาพสวย ภาพสวยดีฮะเพลินตาดีนะครับ ตอนนี้เราได้แม่เหล็กมาไม่มี ตัวละครน่าจะเป็นผู้หญิงนะฮะ ใช่ไหมเสียงกระโดดเหมือนผู้หญิงนะX-Runner นะครับเกมนี้ ก็เดี๋ยว วันศุกร์ผมจะเล่น เกม Plants vs Zombie นะครับ จะจัดตารางเกมตามที่เพื่อนบอกนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆค่อยๆปรับดูนะครับ เพราะต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่ผมอยากเล่น นะครับผมบอกผมอยากเล่นนะครับ นี่ฟังนะเน็กเขาพูดได้ดีมากเลยครับบอกอยากจะลองทำอะไรที่ไม่ค่อยเคยทำนะครับก็ทำไปเถอะครับ มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ ทำไปครับ จริงๆ ผมก็จริงๆผมก็ชอบเล่นเกมตั้งแต่เด็กๆนะฮะแบบมีความคลุกคลีกันตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรครับก็เล่นเล่นไปสนุกสนานไปวันๆนะฮะโอเคนะครับก็โหวันนี้ก็คะแนนเยอะเลยครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าเกมกันหน่อยดีกว่านะฮะว่ามันมีอะไรบ้างอ๋อมีการ power up นะครับในการเก็บมาเดี๋ยวขอดูแต้มหน่อย ตอนนี้เราก็มีแต้มอยู่500นะครับ ซื้อได้ ก็จะมี item ตอนสตาร์ทเกมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวต้อง เรียนรู้เอาแต่ไม่มีอะไรยากครับมัน น่าจะเป็นคะแนนอะไรเงี้ยเพิ่มเวลาเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ เพิ่มตอนแรกเริ่มได้1,000 เมตรเลยโอ้โห ก็ตาม step เกมนะครับผมไม่มีอะไรนะฮะ ก็อยากใครที่อยากลองเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ